โอเคครับนายพรานสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึง
เอาชื่อเล่นก่อนนะผมชื่อนายพานนะ
ครับผม ครับผม
ชื่อจริงชื่อเด็กชายปราณ พันธ์เมืองครับ
ครับผมเรียนอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ตอนนี้อยู่จังหวัดชุมพรอำเภอปะทิวโรงเรียนปะทิววิทยาครับ
ชั้นปีไหน
ม.1 ครับ
โอเคครับผมภาพวาดข้างหลังเป็นภาพของเราใช่ไหม
ครับ
เป็นภาพแนวไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟังนิดนึง อันนี้เป็นภาพตัวอะไรเนี่ยหุ่นยนต์หรืออะไร
เป็นหุ่นยนต์ฮะเป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ในสงครามฮะ
อ่า
แบบ คนสู้กัน มันก็มีดอกทานตะวันผุดขึ้นมาดอกนึงอะไรประมาณนี้
อ๋อ
เห็นว่ามันมีความสดใสอยู่
แรงบันดาลใจเอามาจากหนังเรื่องอะไรเนี่ย การ์ตูน
ดูหนังหลายๆเรื่องแล้วก็แบบ หนังสงครามแล้วก็เราก็ดูเราก็ชอบเลยมาเขียนในนี้
อืม อืม อ๋อโอเคก็มาหลากหลายหลายอย่างอันนี้เป็นสีอะคริลิกใช่ไหมครับ
ครับ
ข้างหลังอันนั้นมันเป็นเหมือนเทพีสันติภาพเลยเนาะแต่
ครับจะเป็นแมว
มันโดนทำลายไปยัง
โดนนะครับโดน
โดนไปแล้วอ๋อแล้วก็เป็นแมวออกมา
นิดหน่อย มันก็ยังอยู่
อันนี้แมวครองโลกหรือว่ายังไง
ไม่ครับ
น่ารักเชียว
แค่ชอบแมวเฉยๆครับ
ชอบแมวเฉยๆใช่ไหมครับ
เป็นหมาเป็นแมวที่บ้าน
ทำไมสีบรรยากาศโดยรวมมันถึงทึมในขณะที่สีแมวสดใสเรามองยังไง
รอบๆมันแบบสงครามแต่มันก็ยังมีสิ่งที่สดใสอยู่ประมาณ
อ๋อก็คือหลังสงครามยังมีสิ่งที่สดใสอยู่สวยนะสวยนะมีเครื่องบินด้วยส่วนภาพพระพิฆเนศเนี่ย
อันนี้ก็อยากวาดให้มันดูศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม
มัน ประทับใจ ผมชอบพระพิฆเนศ
อืม อืมพระพิฆเนศปาง ประทานทรัพย์เนอะเพราะว่ามีทรัพย์สินมากมายแล้วข้างหลังก็เป็นภูเขาแถวบ้าน
ครับ ครับ
ครับผมสวยสวยสวยส่วนอันนี้เป็นนักรบเหรอยังไงเข้าไปใกล้ๆลูก
เป็น
นักรบแมว
เป็นสงคราม แบบประมาณปัจจุบันเนี้ยที่ชายแดนอะไรแบบเนี้ย
อ่า อ๋อแล้วทำไมตัวทหารเป็นแมว
ผมชอบแมวสังเกตหลายๆรูปผมจะมีแมว
อ๋อใช้แมวเป็นสื่อตัวสื่อสารแทนตัวคนแต่ว่าพูดถึงสงครามเนาะมันก็เลยน่ารักดีแล้วแมวนี่ฮิปปี้เลย
ครับ เป็นแมว
ฮิปฮอป
ฮิปฮอปครับแมวตัวนี้ชื่อทองสุกเป็นแมวที่บ้านเหมือนกันนะ
อ๋อเป็นแมวที่เราเลี้ยงจริงๆได้ส่วนอันนี้ก็เป็นภาพ
ครับ
บรรดาแมวทั้งหลาย
ภาพ ครับ พยายามวาดให้มันแบบสดใสประมาณนี้ครับ
ตัวสีเหลืองคือตัวหมาใช่ไหม
ครับ
หมาที่บ้านเหมือนกันเลี้ยงทั้งหมาทั้งแมวเลยอ๋อแล้วก็มีแมวที่เป็นแบบ
หมาที่บ้าน
น่ารักน่ารักมีความสุขส่วนอันเนี้ยอันนี้
อันนี้เป็นหนุมาน
หนุมานนี่คืออะไรยังไง
หนุมาน
เดี๋ยวของหนูเดี๋ยวเอาที่ละอัน
ผม ตัวละครในวรรณคดีรามเกียรติ์ผมชอบหนุมานมากสุดครับ
อืม
ผมชอบมันเท่ดีมันคล่องแคล่ว
มันเท่ดีแต่ว่าหนุมานก็ถือของแปลกๆออกไป
ครับ
ถือลูกชิ้นถือโดนัท อะไรลักษณะนั้น ส่วนอันนี้ล่ะ
อันนี้เขาจ้างมาจากอเมริกาครับ เขาจ้างมาเขาให้จ้างวาดรูปเขา
เขามาทำอะไรนะ
เขาจ้างมาเขา จ้างมาจากอเมริกาเหรอครับ
อ๋อเขาโดดเขาเป็นสีเงินเลยใช่ไหมครับอันนี้
ครับ แมวสองแมว
เป็นแมวนักรบเหมือนกัน
เป็นแมวใส่ชุดทหารที่ถือจานสี
เป็นทหารด้วยแล้วก็เป็นจิตรกรด้วย
ครับ
โอ้โหหลายอย่างรวมกัน
แบบสื่อแบบ ทหารแบบก็ยังมีความสดใสอยู่ยังมีด้านดี
โอเคอ่ะเดี๋ยวพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึง ปกติเรียนการเรียนปกติเป็นไงบ้างเรียนดีไหมเกรดเท่าไหร่
เรียน บางวิชาก็ดีบางวิชาก็
ก็ถือว่า
ไม่ ค่อยชอบ
ได้แล้วทำไมถึงมาชอบงานศิลปะล่ะเล่าให้ฟังนิดนึง
เห็นพ่อมาตั้งแต่เด็ก
ถอยหลังไปเข้าไปนิดนึงเห็นทำไมชอบงานศิลปะ
เห็นพ่อวาดรูปมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เห็นพ่อแล้วก็ ซึมซับมา
คุณพ่อสอนอะไรบ้างไหม ในเรื่องของการวาดเขียนวาดอะไรอย่างเงี้ย
พ่อก็ สอนหลายอย่างครับไปเรื่อยๆ
ครับผม อืม
สอน ให้ลงสีอะไรประมาณนี้สอน
อ่า
หลายๆอย่าง
ได้การทำงานศิลปะเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกดีครับ
ทำไมเด็กคนอื่นเขาไปวิ่งเล่นเลิกเรียนทำไมเรามาว่างวาดรูปเราต่างกับคนอื่นเราได้อะไรจากการที่เราทำงานศิลปะวาดรูปบ้างเราเล่าให้ฟังนิด
มัน สนุกแล้วมันก็หาเงินได้
อ๋อก็สามารถขายได้ในส่วนตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคตอนนี้เรามาจัดนิทรรศการ ร่วมกับคุณพ่อใช่ไหม
ครับ
ก็คือรูปทั้งหมดที่เห็นนี่ก็คือมาแสดงใช่ไหมได้ได้ยังไงก็เชิญชวนคนมาชมรูปของเราหน่อย
ครับ
เชิญชวน
มาได้ที่โอนทาวน์แกลลี่นะครับสามแยก สี่แยก
สีแยกแม้นสี
แม่นสี
ก็มาดูได้จนถึงสิ้นเดือนนี้นะ
ครับ
หยุดทุกวันจันทร์โอเคขอให้ลูกแมวน่ารักน่ารักของน้องไข่ได้นะขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ